จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณ
ยายครับ เป็นไงมั่งครับ
ก็ร้อนจัด ก็ร้อนมาเป็นอาทิตย์แล้ว
ไม่ได้ใช้น้ำมาเป็นอาทิตย์แล้วเหรอครับ
จ้ะ
อ๋อ มาช่วยแล้วรู้สึกยังไงมั่งครับยาย
รู้สึกดีใจ หัวโตย ขอขอบคุณหน่วยราชการ ราชที่ของสามมาช่วยเหลือ ขอบคุณค่ะ
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี